ตักเด้อ เออเอาอะ <laughs> ขึ้นมานี่มีแต่ต้นพร้าวคนก็จะพากันเอาลาน ปัดกวาดเดินบ้านให้มันสะส้นหรือว่าชาวบ้านก็จะพากันไป ปลูกมันเนาะยามนี้เนาะสองสาม
หนึ่งมวย
มวย
สองบาร์
สองละบา
สามไป
สาม
มัน
เศรษฐกิจเราคือปลูกมัน
โดย
อันกลางนี่จะมีแต่ต้นพร้าวท่านผู้ชมอ้อมรอบไปด้วยต้นพร้าวแล้วก็ผู้คนนี่ก็จะบ่หลายเพราะว่าเขาเจ้าพากันไปให้ไปสวนเป็นบ้านน้อยแต่ว่ามีการพัฒนาท่านผู้ชมเบิ่งเขาเจ้าสามารถก็เลยอันนี้ก็คือเล้าเข้าของชาวบ้านเพิ่นก็จะมีสีเอาบ่แม่หรือว่าไปตำเอาสี สีเอาเนาะสื่อสารกันฮู้ พอปานใดพอแต่ว่าคร่าวๆมักไปปลุกเล้าไว้อยู่นอกคือบ่ปลุกอยู่ใกล้ๆเฮือน
คลำ
คลำบ่สงบท่านผู้ชม ก็เป็นเฮือนเพิ่นนี่ตัวบากใหญ่ๆเลยนี่
คุณโคกเลย
คุณของมันเนาะอ้ายเนาะขอขึ้นไปเบิ่งได้บ่ เออเอาไปเอาเฮ็ดหยังกิน ลาบบ่ เห็นจักเทื่อนี่อันนี้ก็บังโกกยาสูบเขาเจ้าได้นี่
ไทยเกลือ
เออกี้ก็ถ่ายไม่ตะกี้
เอ่อก็ต้องเชาะเฮ้ย
ก็ต้องชอบแอะ
เออ
เออ
ทางนี้นี่จะเป็นเดินบ้านแน่นี่เป็นบ่อนลิ้นเขาเจ้า สบายดีท่านผู้ชมเอ่อมื้อนี้ก็พบกับเบ้าตุกในบรรยากาศในยามตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้เบ้าตุกได้เดินทางมาที่บ้านตุ้มลีขาว เมืองตะโอ้ยแขวงสาละวันท่านผู้ชม ซึ่งว่าหมู่บ้านนี้นี่มีทั้งหมดนี่แม่นยี่สิบสี่หลังคาเฮือนเนาะอาชีพหลักของชาวบ้านในเขตชนบทนี้ก็คือการถางป่าเฮ็ดไร่แล้วก็เฮ็ด
ปลูกมัน
ปลูกมันท่านผู้ชมแล้วก็เฮ็ดนาเป็นบางครอบครัวท่านผู้ชม จุดประสงค์ที่บรรทุกเดินทางมานี่ก็เพื่อจะมาถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวลาวอยู่ในเขตชนบทก็คือชาวบ้านตุ้มลีขาวเนาะว่าวิถีชีวิตของเขาเจ้าในยามตอนเช้าๆเขาเจ้าเฮ็ดหยังแน่เนาะแต่ว่า บรรทุกมานี่ก็อาจจะเห็นแต่เฮือนแต่ซานเพราะว่าเขาเจ้าก็อาจจะไปให้ไปหน้าไปสวนเมื่อท่านผู้ชมเดี๋ยวบรรทุกจะพาท่านผู้ชมนี่เที่ยวชมหมู่บ้านแล้วก็เบิ่งวิถีชีวิตของเขาเจ้านำกันได้ทางนี้ก็เป็นเซขมังเนาะ เซขมัง เป็นเซน้ำเซที่ว่าเป็นสายน้ำที่ว่าหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชาวบ้าน ตุ้มลีขาวเนาะและทางด้านนั้นก็คือโรงเรียน เนาะโรงเรียนของชาวบ้านนี่แหละชาวบ้านนี่จะต้องได้ไต่ น้ำหรือว่าข้ามน้ำนี่ไปเพื่อจะไปเรียนอยู่ฟากนั้นเนาะแต่ว่าบ้านเฮือนของเจ้านี่จะอยู่อีกฟากเซ ทางด้านพี่เนาะ ทางด้านนั้นก็จะเป็นขัวที่ว่า เป็นโครงการที่เขาเจ้ากำลังเฮ็ดกำลังก่อสร้างอยู่แต่ว่ายังบ่ทันสำเร็จเทื่อ เดี๋ยวบรรทุกจะพาท่านผู้ชมนี่ขึ้นไปเที่ยวชมหมู่บ้านทางด้านเทิง อันนี้ก็บรรทุกกำลังจะพาท่านผู้ชมย่างไปทางด้านเทิง ลุงไม่เท่าเพิ่นกำลังสิมาไปตั้งน้ำไปตั้งน้ำบ่ไม่เท่า
น้ำเลย
ตักตั้งน้ำตักเด้อ เออเอาอาบเอาน้ำอยู่นี่ขึ้นไปกินบ่ โอ้นี่เนาะ คือแม่เท่าเพิ่นนี่ กำลังลงเอาไปเอาน้ำเนาะน้ำเขาเอิ้นว่าเด้อเนาะ อันนี้เป็นชนเผ่าตะโอ้ยเนาะ อยู่ในแขวงสาละวันพี่ เพิ่นก็กำลังลงไปตักน้ำอยู่น้ำเซนี่ขึ้นไปกินขึ้นไปส้มไซขึ้นไปดื่มท่านผู้ชม โอ้หมู่บ้านเพิ่นนี่คักอหลีท่านผู้ชม <laughs> ขึ้นมานี่มีแต่ต้นพร้าว โอ้มีเสียงไก่ขันนี่ หมู่บ้านนี่งามท่านผู้ชม เราจะเห็นบรรยากาศเราเห็นต้นพร้าว เต็มอ้อมหอบหมู่บ้านเลย อยู่ใจกลางหมู่บ้านนี้ วิถีชีวิตของเขาเจ้าเนาะเห็นแม่เฒ่าเพิ่นกำลัง ปัดกวาดเดินบ้านเนาะ เนี่ย เอาลูกเอาหลานเวลาที่ว่า <coughs> เขาเจ้าไปให้ไปสวนมาอย่างต่างๆแม่เฒ่าเพิ่นก็จะพากันเอาหลาน ปัดกวาดเดินบ้านให้มันสะอาดงามตาท่านผู้ชม หมู่บ้านเขาเจ้านี่จะมีไฟฟ้า ส้มไซแหละเนาะมีไฟฟ้าแล้วก็มี สัญญาณโทรศัพท์ แต่จุดเด่นของหมู่บ้านนี่ จะมีต้นพร้าวหลาย อยู่ใจกลางเลย บ้านนี้นี่จะมีความเงียบสงบท่านผู้ชม <laughs> เงียบสงบดี โอ้อันนี้น่าจะเป็นเครื่องมือในการหาปลาของเขาเจ้าตัวนี้เนาะเขาเจ้าอาจจะใส่อยู่ในน้ำน้ำเซนี่แหละนี่โอ้น่าจะเอาเอาเอาขาเอาโคนนี่ฟดไม้อย่างนี้มาใส่มาใส่แล้วก็เอาลงไปใส่อยู่ในน้ำเซพุ่นนี่จุดทางด้านนั้นก็คือจุดทางลงน้ำเซขมังบนที่ว่าบ่าวตุกขึ้นมาทำอิฐอันนี้เป็นบรรยากาศในยามเช้าท่านผู้ชมประชาชนหรือว่าชาวบ้านก็จะพากันไปปลูกมันเนาะยามนี้เนาะส่วนหลายเฮือนซ่านของเขาเจ้าอยู่ในเขตนี้นี่จะเป็นเฮือนไม้เนาะเป็นเฮือนไม้เฮือนแป้นหมดเลยนี่งามงาม
อันนี้
อันนี้เขามาเห็นอย่างนี้นะ
บ่เขาเอามาให้ยัง
เฮ็ดคา
เขาเอิ้นค่าบ่
เออ
โดยเอิ้นคาแล้วไปจุ่มอยู่น้ำแล้วก็เอาเอา
เออ
ก้อนหิน
เฮาเอาบ่แม่นก้อนหินนี่เฮาเอา
ฟดไม้บ่
ง่าไม้
โอ้ง่าไม้
ง่าไม้แล้วให้ปลามันเข้าอยู่ใน
โอ
แล้วไป้แล้วเฮาไปย่อ
จักมือจักไปย่อ
ประมาณที่หนึ่งสามมื้อก็ได้นะ
ทิศหนึ่งหรือสามมือ
โดย
ไปย่อมา
โดย
อืมอันนี้ภาษาถ้าเจ้านี่ภาษาเผ่าตุ้ยนี่เอิ้นเอิ้นว่าหยังอันเนี้ย
ปราณ
ปราณ
โดย
โอ้ปราณละขาเนาะ
โดย
โอ้เอาไม้เขาเจ้าเอาไม้หยังเฮ็ดเนี่ย
เอาไม้เหี้ย
ไม้เฮีย
โดย
โอ้อันนี้แม่เขาจะเอาไม้เฮียเฮ็ดอันภาษาถ้าเจ้านี่ค่อยค่อยอยากถามอ่ะภาษาถ้าเจ้านี่นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่เป็นภาษาถ้าเจ้าเว้าแนวใดมีมีภาษาเว้าอยู่บ่
มี
เว้าแนวใดหนึ่ง สอง สาม
หนึ่งมวย
มวย
สองบาร์
สองละบา
สามไป
สามไป
สี่ปูน
สี่โปน
สองห้า
เซิงละห้า
อ่า
อย่างนี้
อ่าหก
หกละแม่หยัง
ตะปัด
อาปัด
โดย
เจ็ดเด้
เจ็ดตะปูล
ตะปูนเลย
แปดตะกอล
แปดละตะกอน
โดย
เก้าเด้
เก้าตะเก
ตะเก
โดย
สิบ
มจิต
มจิต
โดย
แล้วก็มีอีกบ่
มีอีก
จื้อได้บ่
บ่จื่อไป
<laughs> ได้สำนี้เนาะ
โดยได้แต่
เออขอบใจหลายๆอันนี้แม่นภาษาชนเผ่าเขาเจ้าอันนี้แม่นชนเผ่าตะโอยเนาะ
โดยชนเผ่า
อืมชนเผ่าตะโอยท่านผู้ชมอันนี้เนาะบ้านถ้าเจ้านี่อาชีพหลักๆนี่ก็ทางไปให้แล้วก็ปลูกมันแม่นบ่
โดย
โอ
มัน้
เศรษฐกิจเราคือปลูกมัน
โดย
อันโลเท่าไหร่เขาเจ้าขาย
โลหนึ่งเดี๋ยวนี้เขามาซื้ออยู่ที่พันแปด
พันแปดนี่แม่นเฮาอันฟักเรียบร้อยแม่นบ่
โดย
มีโฮงบดบ่หรือว่าเฮาฟักเอา
เอาฟักเอา
ฟักเอาเลย
โดย
โอ้ปลูกตามสายภูในหมู่บ้านนี่แหละเนาะ
โดย
โอ้อันนี้แม่นเวียกหลักๆของเขาเจ้าในนี่เนาะอาชีพเสริมของเขาเจ้าก็คือการปลูกมันต้นหรือว่ามันสับปะหลังเนาะโลนึงแม่นโลพันแปดร้อยกีบเนาะไอ้เนาะ
โดย
โลพันแปดร้อยกีบจะตกอยู่ประมาณประมาณห้าหกเจ็ดบาทนี่แหละบ่ฮอดสิบบาทท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นเวียกอีกอย่างหนึ่งเป็นเวียกเสริมให้ชาวบ้านนี้ได้มีอาชีพเนาะได้ก็พอได้จุนจุนเจือครอบครัวว่าซั่นซะเนาะอันนี้ก็คือหมู่บ้านของเขาเจ้าอ่ะขอบใจได้เด้อไปก่อนวันนี้ <laughs> นี่คือโอ้สวนผักเขาเจ้านี่ท่านผู้ชมก็จะปลูกอยู่ใกล้ๆเฮือนเลยแต่ว่ามันก็ต่างกันเนาะสวนผักของแต่ละบ่อนนะบ่อนที่เขาเจ้าสานนี่นะคือทางนี้พอเป็นลายคัดคือจังซี่เนาะเขาเจ้าซักลงใส่ดินเลยแล้วก็คัดเป็นจังซี่แหละเนาะอยู่ใกล้ๆเฮือนเลยเฮือนส่วนหลายนี่จะเป็นเฮือนไม้โหมดทรงก็คือปงเยี่ยมแม่นหยังก็จะแตกต่างกันบางคนบางทางก็จะมีสามบานสี่บานเนาะแล้วก็จงโป้งคือจังซั่นไปทางด้านพุ่นก็จักว่าแม่น้ำเซก็บ่จักเนาะเดี๋ยวบ่ตุกจะพาท่านผู้ชมนี่ย่างไปเบิ่งทางด้านนั้นเนาะอันนี้เป็นรูปภาพบรรยากาศโดยรวมของหมู่บ้านนี่เฮือนเขาเจ้านี่ก็บ่หลายแต่ว่าเป็นมีแต่เฮือนหลังเป็นเฮือนไม้หมดถ้าว่าเทียบใส่อยู่ในเมืองนี่โอ้บ่มีแล้วเฮือนไม้จะสิหายากแล้วก็ราคาไม้หรือว่าอิหยังต่างๆก็อุปกรณ์พัสดุที่เขาเจ้าเฮ็ดนี่ก็อาจจะแพงท่านผู้ชมใจกลางนี่จะมีแต่ต้นพร้าวท่านผู้ชมอ้อมรอบไปด้วยต้นพร้าวแล้วก็ผู้คนนี่ก็จะบ่หลายเพราะว่าเขาเจ้าพากันไปไร่ไปสวนสังเกตเบิ่งว่าหมู่บ้านนี่จะพากันมักปลูกผักเนาะเอาไว้อยู่ไว้กินอันนี้แม่นทางเข้าหมู่บ้านตุ้มลีขาวก็ส่วนหลายจะเห็นแต่เด็กน้อยพากันอยู่เฮือนเพราะว่าพ่อแม่เขาเจ้านี่แม่นพากันไปไร่ไปสวนหรือว่าไปเฮ็ดเวียกหลักๆก็คือการปลูกมันท่านผู้ชมบ้านนี้นี่เป็นบ้านน้อยแต่ว่ามีการพัฒนาท่านผู้ชมเบิ่งเขาเจ้าสามารถซื้อโอ่งหรือว่าซื้ออ่างมาบรรจุน้ำไว้ส้มใช้อยู่เฮือนท่านผู้ชมแล้วก็ทางข้างของเฮือนเราก็จะเห็นคอกเป็ดคอกไก่แล้วก็เห็นสวนผักพืชผักสวนครัวมีหยังต่างๆอ้อมรอบเรียงรายอยู่ตามหมู่บ้านเพื่อว่าเวลาเราอยากใช้เนาะหมายความว่าเราเอาไปใส่ผักมีซีโซเอาไปใส่แกงใส่หยังต่างๆเราก็สามารถเอามาลงมาเก็บเอาได้อยู่ในใต้ตารางบ้านหรือว่าทางข้างของเฮือนผักที่เขาเจ้าปลูกนี่ส่วนหลายจะเป็นผักหอมเสริมหอมบั่วหอมรวมอิหยังต่างๆเนาะหอมเปเด้อันนี้ก็คือป่าผักเขาเจ้าโอ้มีผักขาวทองอย่างอีกหลายๆเนาะเขาเจ้าก็จะปลูกคือจังซี่ปลูกไว้กินอันนี้ปลูกเป็นผักปลอดสารพิษส่วนหลายเขาเจ้าจะบ่มักใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่สารเคมีเพราะว่ามันจะทำให้เนาะสุขภาพว่าง่ายซะเนาะมันจะเป็นการทำลายสุขภาพเฮาเฮ็ดให้สุขภาพของเฮานี่อ่อนเพลียเนาะหรือว่ามีสารเคมีเจือปนคือบ้านนี่นี่จะมีห้องน้ำแต่ว่าส่วนหลายห้องน้ำเขาเจ้านี่จะเป็นห้องน้ำฝากระแตะฝากระตะท่านผู้ชมอันนี้ก็แม่นสวนผักทางด้านนอกเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทางนี้ทางนี้บนที่ท่านผู้ชมแนมเห็นหลายๆเรียงรายกันนี่บ่แม่นอันเฮือนเด้อท่านผู้ชมจะเป็นเล้าข้าวหรือว่ายุ้งข้าวถ้าภาษาไทยเนาะเอิ้นว่ายุ้งข้าวส่วนหลายเล้าข้าวเขาเจ้านี่เขาเจ้าจะมักมาปุกอยู่ติดๆกันคือจังซี่ห่างจากหมู่บ้านออกมาคือจังซี่เขาเจ้าจะมาปลุกเรียนกันจังซี่ก็บ่ฮู้ว่าเหตุผลว่าเป็นย้อนหยังเขาเจ้าจึงพากันมาปลุกคือจังซี่เนาะเรียงรายกันเลยอันนี้ก็คือเล้าข้าวของชาวบ้านเพิ่นก็จะมีเล้าน้อยเล้าใหญ่ส่วนหลายเล้าที่เขาเจ้าเฮ็ดนี่จะเฮ็ดด้วยไม้มุงด้วยสังกะสีนี่เนาะโอ้นี่ ฟัดเข้าบ่เออฟัดเข้าไปไปสีบ่สีเอาบ่แม่หรือว่าไปตำเอาสีสีเอาเนาะโอ้นี่เนาะอืม
บ่หลาย
บ่หลายเนาะหูดเอาบ่เข้าหรือเกี่ยวเอาเข้าให้บ่นี่
เขาให้
เข้าตะโอยเนาะโอ้นี่พอดีถ้าสมมุติว่าไผอยากมาเข้าหมดก็สามารถมาเอาอยู่เล้านี่เขาเจ้านี่เองเขาเจ้าก็จะฟัดก้อนแล้วก็จะเอาใส่เป่านี่เพื่อเอาไปสีเนาะแม่เนาะ
เออ
อืมเอาไปสีอยู่เฮือนพ้น
อืม
สีของสีเองบ่จ้างเอาจ้างบ่บ่ได้จ้างเออเป็นถามเนี่ยแม่เป็นหยังนี่เขาเจ้าจึงมาปลุกเราเลียนๆจังซี่คือบ่ปลุกอยู่เฮือนเลย
อืม
เขาเจ้าคือปลุกอยู่แนวนี้
กูกูฮู้ความเล่านะ
หมู่ความลาว <laughs> อ้าวเข้าใจเข้าใจมันส่วนเด้อเออโดยโดยโดยเมื่อกี้นี่เนาะบ่าวตุกก็ได้สัมภาษณ์ทางแม่เพิ่นที่ว่ากำลังฟัดเข้าอยู่เทิงเล้าท่านผู้ชมก็อยากรู้ว่าเหตุผลเป็นหยังเขาเจ้าจึงมาปลุกเล้าคือจังซี่แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่สามารถสื่อสารเนาะกับบ่าวตุกได้เพราะว่าลาวบ่เข้าใจภาษาลาวแต่นี่เป็นชนเผ่าหรือว่ากลุ่มชนเผ่าตะโอ้ยเนาะบ่าวตุกก็ยังบ่ทันเรียนรู้เนาะภาษาการปากเว้าของเขาเจ้าเดี๋ยวก็สิได้เรียนเพิ่มเติมอีกก็จะได้ข้อมูลที่ลึกซึ้งขึ้นกว่านี้ท่านผู้ชมอ่ะตอนนี้ก็เฮาก็จะกลับเข้ามาทางในของหมู่บ้านเสียดายเนาะที่ว่าการสื่อสารของบ่าวตุกกับเขาเจ้านี่ยังบ่ได้ดีเท่าที่ควรก็คือภาษาการปากเว้าระหว่างบ่าวตุกกับเขาเจ้าก็ยังบ่บ่ทันสื่อสารกันฮู้พอปานใดพอแต่ว่าคร่าวๆท่านผู้ชมแต่ก็บ่เป็นหยังเฮาก็จะถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวบ้านนี่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็เบิ่งหมู่บ้านหมู่บ้านนี่เขาเจ้านี่งามๆท่านผู้ชมแต่ว่าเฮาจะบ่เห็นหมูท่านผู้ชมหมูนี่จะบ่มีสัตว์เลี้ยงนี่แต่ว่าห้องน้ำนี่จะมีหมดเด้ในหมู่บ้านนี่นะเด้ทางด้านนี้ก็มีห้องน้ำหมายความว่าแต่ละหลังคาเฮือนนี่จะมีห้องน้ำหมดเนาะคือ เอฟ ซี หลายคนหรือว่าท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของบ่าวตุกถามมาว่า <laughs> จะบ่บ่บ่สู้เห็นทางนี้ก็จะเป็นโรงสีท่านผู้ชมเป็นโรงสีของชาวบ้านซึ่งว่าแถวนี้นี่มีการพัฒนาขึ้นก็คือจะบ่ได้ต่ำเข้าคือแต่ก่อนคือสมัยก่อนแต่ว่าวิถีชีวิตเฮือนซ่านของเจ้านี่ยังแบบดั้งเดิมอยู่เนาะสัตว์เลี้ยงนี่จะเห็นแต่ประเภทไก่และก็งัวประเภทไก่งัวแบ้ท่านผู้ชมก็ยังเห็นยังเห็นหลายอยู่แต่ว่าหมูนี่ยังบ่ยังบ่เห็นเลยจักจักว่ามันอยู่ใส่หรือว่าเขาเจ้าบ่มักเลี้ยงบ่หรือว่ามันตายภาคหมดเฮาก็บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเลาะไปทางอีกโซนนึง ໂອ້ສະບາຍດີ <laughs> ອືມກຳລັງເຮັດຫຍັງນີ້ພາກັນກິນໄດ້ຂາມ <laughs> ນີ້ເນາະເຂົາເຈົ້າມາບໍ່ໄດ້ໄປວຽກບໍ່ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປເນາະເອີໃຄຢູ່ເນາະถ้าเจ้าเข้าใจภาษาลาวคักอยู่เนาะคนรุ่นใหม่เข้าใจเนาะ <laughs> ถามเขาเจ้าเมื่อกี้เนี่ยเขาเจ้าบ่เข้าใจเลย <laughs> เขาจะเป็นหยังอันค่อยขอถามเนี่ยเป็นหยังอันเขาเจ้าจึงไปมักไปปลุกเล้าไว้อยู่นอกคือบ่ปลุกอยู่ใกล้ๆเฮือน
คลำ
คลำบ่
แม่น
เหตุผลแบบใดเว้าเว้ามันฟังได้บ่ที่ว่าคลำเนี่ย
ผิดฮีต
ผิดฮีต
อืม
โอ้แลเขาเจ้าบ่ให้ปลุกอยู่ในนี้
แบบเพื่อเพื่อนมันอยู่บ้านหั่น
โอ้แสดงว่า
ทึกน้ำเงี้ยวทึกขี้หั่นก็บ่ได้
โอ้แสดงว่าบ่ให้เด็กน้อยไปใกล้
อืม
ให้ไปใกล้ก็บ่ได้เนาะ
ได้แต่ว่าบ่ให้ขี้อยู่หั่นบ่ให้ขี้บ่ให้เงี้ยวหั่น
โอ้ บ่ให้ขี้บ่ให้เหี่ยว
อืม
ย่านเด็กน้อยเขาไปขึ้นไปปีนเนาะ
อืม
โอ้แสดงว่าคันว่าไปเหี่ยวไปขี้ไปนั่นนี่ใส่ละผิดเนาะ
ผิดได้กินไก่กินหมู
ได้ได้ ได้กินไก่บ่
อืม
สมมุติว่าไปเฮ็ดผิดอยู่อันเล้าผู้นั้นผู้นี้ซะละเขาไหมคืนแม่นบ่
ไม่
เจ้าของเล้าน่ะไหมเออแล้วไหมคืนเนาะ
อืม
อืมอันนั้นแม่นฮีตคองของเจ้าท่านผู้ชมหมายความว่าเขาเจ้าบ่ให้เด็กน้อยหรือว่าไผก็ย่านะไปขี้ไปเหี่ยวอิหยังใส่อยู่ในเล้านั้นบ่อนยุงข้าวนั้นถ้าว่าเฮ็ดผิดฮีตคองนี่เจ้าของเล้านี่จะไหมคืนท่านผู้ชมเนาะเอาขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> อันนั้นก็คือเหตุผลท่านผู้ชมเหตุผลที่ว่าเป็นหยังเนาะเราจึงไปปลุกไว้อยู่ยังยายคือจังซั่นก็หมายความว่าเป็นสิ่งที่ว่าเป็นฮีตคองประเพณีอันดีงามก็คือบ่บ่มักให้เด็กน้อยหรือว่าผู้คนอย่างต่างๆนี่ไปขี้ไปเยี่ยวหรือว่าสร้างความเปรอะเปื้อนให้กับเล้าเข้าเนาะเป็นบ่อนอยู่บ่อนกินบ่อนฝากปากฝากท้องว่าซั่นซะเนาะนี่อันนี้ก็คือเดินบ้านหรือว่าโซนบ้านอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้านก็จะเงียบสงบท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเฮือนแบบดั้งเดิมเฮือนเก่าแก่ดั้งเดิมคือแต่ก่อนก็บางหลังก็คือจังซี่แหละจะมุงจะมุงหญ้าอันนี้หลังที่ว่ามุงหญ้านี่เก่าๆนี่จะเป็นเป็นเฮือนครัวท่านผู้ชมแล้วก็ทางหลังหรือว่าใต้ถุนบ้านก็จะมีกองฟืนที่เรียงรายงามๆแล้วก็ห่างออกจากไปนั้นก็จะมีสวนครัวต่างๆที่ว่าใช้ไว้อยู่ไว้กินเนาะให้พ่อแม่ประชาชนหรือว่าสร้างความสะดวกสบายบ่ต้องไปซื้อไปแลกไปหาเนาะมีบ่มีเงินเฮาก็สามารถนั้นได้ <laughs> โอ้ได้เห็นแล้วหมูท่านผู้ชมนี่โอ้หมูเพิ่นนี่ตัวบักใหญ่ๆเลยนี่โอ้เสียดายก็คือว่าเขาเจ้าบ่อยากสู่อยู่เฮือนปานใด
เงินเป็นแบบนี้เนาะ
อืมเฮือนนี่จะเป็นโหมดนี้มาได้โอ้เบิ่งสวนผักเขาเจ้านี่ <laughs> สบายดีอ้ายโอ้สวนผักงามเนาะโอ้เออสวนผักเขาเจ้านี่จะปลูกใกล้เฮือนติดเฮือนเลยนี่ผักปลอดสารพิษได้นี่เนาะใส่ฝุ่นฝุ่นคอกบ่
เออ
เออนี่
สบายเนาะบ้านอัน
บ่เออแม่นแล้วคุณคอกแล้ว
ฝุ่นคอกมาเนาะอ้ายเนาะ
บ้านอันนี้สบายมี
เป็นเขาเจ้าจะปลูก
ไปข่าวนี่กำลังทำ
ผักใส่ฝุ่นโคกอย่างต่างๆเลย
เขาใส่ให้บ่หรือใส่เอง
อืม โอ้สบายดีบ่าว <laughs> กำลังเฮ็ดหยังกินนี่เฮ็ดกินบ่ เออขอขึ้นไปเบิ่งได้บ่ เออ โอ้ได้อาหารดีแท้มื้อนี้เนาะ อืม โอ้กำลังเฮ็ดกินเนาะนี่เนาะ
แม่น
เออเฮ็ดหยังกินเนี่ย
โอ้
เฮ็ดกระเหาะกระเหาะเอาไปเอาเฮ็ดหยังกิน ลาบบ่
อืม
ลาบบ่ปิ้งลาบเนาะ
เอาลาบลาบ
โอ้ เฮ็ดได้ได้เนี่ย
ยิง
นี่เหงาเออนี่ท่านผู้ชม เจ้ากำลังเฮ็ดกินท่านผู้ชมโอ้อาหารสุดยอดเลยมื้อนี้เนาะ <laughs> อืม มาพอดีเจอเขาเจ้ากำลังเฮ็ดกินป้อนี่ ขอเบิ่งอันใดอันหนึ่งได้บ่ เห็นอันหนึ่งที่ว่าน่าสนใจแฮงอีหลี หาเจ้าเอามาให้เบิ่งได้บ่
ได้ได้เลย
นะตัวกกยานะ ขอเบิ่งนี่เด้อ
ตัวนี้บ่
เออตัวนั้นแหละ <laughs> อืม เออจะจับก่อนก็ได้จะจับอยู่นั่นแหละ ตั้งลงมา โอ้ อันอันนี้นี่แม่นแม่นเขาเจ้า เขาเจ้าสูบบ่ตัวเนี้ยสูบยานี่แหละ
แม่น
เออเบิ่งขอจับหน่อยเด้อ โอ้ท่านผู้ชมนี่ บ่เคยเห็นจักเทื่อนี่อันนี้ก็บังโกกยาสูบเขาเจ้าได้นี่ นี่เขาเจ้าจะเอายาใส่นี่ แล้วจะสูบทางนี้เอาน้ำใส่บ่มีน้ำบ่
อืม
เออเอาน้ำใส่ทางทางลุ่มนี้เนาะ โอ้ลายนี่คักอะไรนี่เฮ็ดเองหมดเลยบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ผู้ผู้ใดสูบนี่พ่อแม่
แม่น
แม่เนาะ
อืมแม่น
สูบแล้วมีแฮงเนาะ อืมนี่ท่านผู้ชม คักแต่กกยาเขาเจ้านี่หาก็เคยเห็นอันนี้แม่นของชนเผ่าตะโอ้ยท่านผู้ชม อืมเอาไว้ขอบใจหลายๆ ขอบใจเด้อ
ได้
<laughs> อืมมาหลายที่หลายคนก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างท่านผู้ชม เอาขอบใจหลายๆเด้อ
เอาคลิปอื่นใช่ไหม
อืม เบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังท่านผู้ชม นึ่งข้าวบ่จักนี่ ว่าบ่รู้เจ้าชื่อ
ตาหมะอายะ ตาหมะ เอ๊ะ
มา
ไม่ตาหมะ
เฮ็ดหยังเนาะ
ชะ
ไม่ตำซะเอ๊ะ
เออ
เฮ็ดหยังก็
มาไปตะ
มาเข้า
โอ้มาเข้า
คือคือเล่าไม่
อื
อ่า
ม
คือปะทายหูปไม่เลย
ไทยเกลือ
เออกี้คือทายไม่ตะเมื่อกี้
อ่าก็ต้องชะเฮ้ย
เออไม่ตำซะเอ๊ะ
เออ
เออ
เฒ่าก็ยังเฮ็ดเวียกยังหันแฮงอยู่เนาะ
เออ
อืมเฒ่ากำลังมาเข้า
หยุดเลยที่กูตับ
เอออันหยุดเบี้ยเอ๊ะ
<laughs> แม่กำลัง มาเข้าแม่เฒ่าเพิ่นกำลังมาเข้าท่านผู้ชม โอ้
อาไปไทยเกลือถ่ายรูป
โดยเออยังยังหันแฮงอยู่เนาะ
เออขอบใจเออ
ยังงามอยู่เนาะ โอ้อยู่เนาะ
เออ
<laughs> นี่อันนี้ก็คือสวนผักของชาวบ้านนี่สิแม่นสวนผักของแม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละท่านผู้ชมเขาเจ้าก็ปลูกสาลีปลูกหมากเพชรเนาะในหมู่บ้านนี้ ทุกหลังคาเฮือนนี่ จะมีโฮงสี ท่านผู้ชม จะมีโฮงสีเข้ามันเลย เป็นบ้านที่ว่ามีการพัฒนา หลายเติบเฮือนก็เป็นเฮือนไม้ งามๆเลย งัวควายสัตว์เลี้ยงต่างๆนี่จะ อยู่กับคนเฮา เนาะเป็นสิ่งที่ว่า เฮามาได้มาสัมผัสแล้วเฮาจะรู้สึกว่ามีความอบอุ่นแล้วก็มีความเงียบสงบตัวนี้ทางนี้นี่จะเป็นเดินบ้านนั่นนี่เป็นบ่อนลิ้นเขาเจ้า เนาะเป็นจุดใจกลางของหมู่บ้านจะเป็นบ่อนลิ้น ของคนแล้วก็สัตว์พากันมาตุ้มมาโฮมแล้วก็ทาง นอกก็จะอ้อมอ้อมรอบไปด้วยเฮือนซานบ้านซ่องของเขาเจ้า เนาะคือทางด้านนี้ก็จะเป็นเฮือนมีแต่เฮือนหลังไม้หลังงามๆเลยแล้วก็ทางด้านลุ่มนั่นก็จะเป็นเซท่านผู้ชมเซขมัง อยู่ทางด้านลุ่มพุ้นซึ่งว่าเป็นสายน้ำที่ว่าหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้าน เนาะตุ้มลีขาวนี่ท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่เราบ่ตุกพาท่านผู้ชมเที่ยวชมหมู่บ้านตุ้มลีขาวซึ่งมีทั้งหมดนี่แม่นยี่สิบสี่หลังคาเฮือนแต่ว่าครอบครัวนี้อาจจะหลายกว่านั้นท่านผู้ชมซึ่งว่าอาชีพหลักๆของชาวบ้านก็คือบ่ตุกเว้าเนาะก็จะถางป่าเฮ็ดไร่แล้วก็บางครอบครัวก็จะเฮ็ดนาและอาชีพเสริมของชาวบ้านอยู่ในเขตนี้ก็คือการปลูกมันต้นซึ่งว่าโลนึงที่เขาเจ้าขายนี่แม่น กิโลนึงแม่น หนึ่งพันแปดร้อย กีบก็บ่ฮอดสิบบาทท่านผู้ชมก็สิประมาณ เจ็ดแปด บาทนี่นะท่านผู้ชมแล้วก็ ชาวบ้านตุ้มลีขาวนี่ก็ถือ เป็นกลุ่มชนเผ่าก็คือถือผีเนาะ บ่มีศาสนาแล้วก็เขาเจ้านี่แม่นชนเผ่าตะโอ้ยเนาะขึ้นกับเมือง ตะโอ้ยแขวงสาละวันท่านผู้ชมแล้วก็เป็น ประวัติศาสตร์หรือว่าเป็นบทเรียนใหม่ให้เบ้าตุกนี่เนาะที่ว่าได้เดินทางมาเต้พูดแหละทางเมืองบัวลภาแล้วก็ได้เดินทางมาถ่ายทำที่ว่าเมืองนองแล้วก็มาที่เมืองตะโอ้ยแขวงสาละวันนี่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ให้เบ้าตุกนี่ได้เรียนรู้ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านต่างถิ่นที่ว่าเป็นคนลาวอยู่ในประเทศลาวนี่คือกันก็เป็นชนเผ่าแล้วก็วิถีชีวิตฮีตของประเพณีของชาวบ้านอยู่ในเขตชนบทที่ว่าแตกต่างกันไป ซึ่งในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ชาวบ้านนี่ก็แต่ก่อนแต่อดีตก็จะตำข้าวท่านผู้ชมยังใช้ชีวิตการตำข้าวซึ่งว่าเวลาผ่านไปหลายปีเนาะก็วิถีชีวิตของหมู่บ้านหรือว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านอยู่ในชนบทนี้ก็มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนาะเพราะว่าทางภาครัฐขั้นเทิงก็ได้เอาใจใส่บ่ว่าจะเป็นไฟฟ้าเนาะการสัญจรแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ท่านผู้ชมบ้านนี้มีสัญญาณ สี่จี เนาะเรียบร้อยท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าอำนวยความสะดวกเนาะมีน้ำเซนี่แล้วก็มีน้ำประปาเข้ามาถึงหมู่บ้านนี้เลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ว่าพัฒนาให้คนลาวอยู่ในเขตชนบทนี้ได้มีการกินดีอยู่ดีว่าซั่นซะเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายท่านผู้ชมก่อนจากกันไปก็คือเก่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องวิถีลาวของบ่าวตุ๊กคือเก่าเพื่อให้บ่าวตุ๊กนี้มีกำลังใจไปถ่ายคลิปและก็เฮ็ดสารคดีวิถีชีวิตของคนลาวในชนบทแบบนี้ออกมาเผยแพร่สู่สายตาสังคมโลกเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ประชาคมโลกที่ว่าทั่วโลกที่ว่าเบิ่งหรือว่ารับชมคลิปของบ่าวตุ๊กพบกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี